รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดฉะเชิงเทราโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราจัดงานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้ว ครั้งที่ 51 ระหว่างวันที่ 1-10 เมษายน ที่บริเวณโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีนายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานกล่าวเปิดงาน สำหรับการจัดงานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้วครั้งที่ 51 ประจำปี 2565 จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมให้มีการพัฒนาผลผลิตมะม่วงให้มีคุณภาพ เป็นการส่งเสริมด้านการตลาดให้เกษตรกร ได้นำผลผลิตที่มีคุณภาพดี มาจำหน่ายให้กับประชาชนในราคายุติธรรม เป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงมะม่วง และผลผลิตอื่นๆของจังหวัดฉะเชิงเทราให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด ซึ่งภายในงานมีการจัดกิจกรรมประกอบไปด้วย การประกวดผลผลิตการเกษตรอย่างเช่น มะม่วงดิบ มะม่วงสุก มะพร้าวน้ำหอม ขนุน สับปะรด ปลากัด และไข่ไก่ นิทรรศการวิชาการเกษตร การจำหน่ายผลผลิตมะม่วง และผลผลิตการเกษตรอื่นๆ พันไม้ สินค้าวิสาหกิจชุมชน อาหารและของดีเมืองแปดริ้ว นายดนัยปัญจพิทยากุล เกษตรจังหวัดฉะเชิงเทรา กล่าวว่าจังหวัดฉะเชิงเทรามีพื้นที่ทางการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์ และเป็นแหล่งปลูกมะม่วงที่ให้ผลผลิตดีมีคุณภาพที่สุดแหล่งหนึ่งของประเทศ ในปี 2565 จังหวัดฉะเชิงเทรามีพื้นที่ปลูกมะม่วงจำนวน 22,000 ไร่ ให้ผลผลิตรวม 20,800 ตัน สามารถส่งออกจำหน่ายต่างประเทศประมาณ 1,900 ตัน และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทางราชการ ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง รวมตัวกันเป็นกลุ่มผู้ปลูกมะม่วง จนปัจจุบันได้มีการจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตมะม่วงเพื่อการส่งออก และสหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วงจังหวัดฉะเชิงเทราจำกัด ซึ่งเป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ และขณะนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ของจังหวัดฉะเชิงเทราได้มีการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือสินค้า GI ในนามน้ำดอกไม้สีทองบางคล้า และมะพร้าวน้ำหอมบางคล้า และอยู่ในระหว่างจัดทำคำขอเพิ่มอีก 3 ชนิด คือมะม่วงขายตึก มะม่วงแรด และมะม่วงเขียวเสวย ซึ่งเป็นการแสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ ความเหมาะสม และคุณภาพที่ดีของผลผลิตจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยผลผลิตมะม่วงโดยทั่วไปจะออกสู่ตลาดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป สำหรับช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน เป็นผลผลิตมะม่วงตามฤดูกาลปกติ ซึ่งมีผลผลิตเป็นจำนวนมาก หน่วยงานราชการของจังหวัดฉะเชิงเทราจึงได้มีการสนับสนุนทั้งด้านของการผลิต การตลาด โดยการประสานงานกับห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์ ตลาดไทย เพื่อจำหน่ายผลผลิตมะม่วง และนอกจากนี้ยังมีการพัฒนากล่องบรรจุภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตจำหน่ายเป็นของฝาก และจำหน่ายออนไลน์ รวมไปถึงเพิ่มช่องทางให้แก่ชาวสวนและผู้บริโภค
การจัดงานในครั้งนี้นะครับ เรามีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรได้จำหน่ายผลผลิตให้กับผู้บริโภคโดยตรง และมีการพัฒนาคุณภาพผลผลิต พร้อมทั้งกับประชาสัมพันธ์สินค้าที่มีคุณภาพ นอกจากผลผลิตการเกษตรแล้วยังมีสินค้าต่างๆ อีกมากมายนะครับ ของดีเมืองแปดริ้วให้กับพี่น้องและประชาชนทั่วไปได้รับทราบนะครับ กิจกรรมของเราประกอบทั้งหมดมีทั้งหมด 10 วันนะครับ แต่ การจัดงานวันมะม่วงเนี่ยเรามีกิจกรรมหลายอย่างนะครับโซนแรกแนะนำก็คือในเรื่องของการจำหน่ายผลผลิตมะม่วง โดยที่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนมะม่วง โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตมะม่วงส่งออกจังหวัดฉะเชิงเทราและสหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วงจังหวัดฉะเชิงเทราได้คัดเลือกพี่น้องเกษตรกรมาจำหน่ายผลผลิตมะม่วงที่มีคุณภาพในราคาย่อมเยานะครับ ผู้ผลิตพบผู้บริโภคโดยตรง โซนที่ 2 ก็คือเป็นโซนของอาหารและของดีเมืองแปดริ้วนะครับ อันนี้โดยสมาคมอาหารจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้คัดเลือกร้านประกอบอาหารทั้งภายในและก็ต่างจังหวัดนะครับ มาจำหน่าย อาหารและก็สินค้าของดีเมืองแปดริ้ว ไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปหรือสินค้าที่มีชื่อเสียงต่างๆนะครับ มาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคและก็ผู้ร่วมงาน โซนต่อไปก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ พันไม้นะครับ ซึ่งประกอบด้วยพันไม้ผล นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับพันไม้แปลกหายากกล้วยไม้ต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็น รวบรวมพันไม้จาก ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับโซนต่อไปก็เป็นสินค้าเบ็ดเตล็ดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีความหลากหลายเช่นเดียวกัน เช่นพวกเสื้อผ้านะครับ เครื่องประดับ แล้วก็สินค้าเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ด้านการเกษตรนะครับโซนสุดท้ายก็เป็นในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์นะครับ ซึ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้ แล้วก็ พวกเตียงนอนนะครับ ตู้เตียงที่โต๊ะเก้าอี้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ภายในบ้านเรือนของเรานะครับ อันนี้ก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ ได้มา ร่วมงานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้ว ครั้งที่ 51 ประจำปี 2565 ของจังหวัดฉะเชิงเทรามาให้กำลังใจ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนของจังหวัดฉะเชิงเทราครับ